อันนี้จ้ะ อุเทตยัญจะโคมัยกาลชาหริสวรโนปทาวิปปัสสตตังนะมัสสมิหริสวนังปทาวิปปัสสังตยจาคุตาวิหาเรโมทิวสัญญธรรมนาเวทังคุสัพพะธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลายันตุนะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโม
วิมุตตานัง
นะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกตโมโลจลติเอสนาเปตยัญจะคุมายกาลชาลิสวันโนปทาวิปปัสโสตังตังนะมัสสมิ
หริสวนัง
ปทาวิปปัสสังตยจาคุตาวิหาเรโมลติเยภมนาเวทัคุสัพพะธัมเม
เมนะโม
เตจะมังปาลายันตุนะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวโมโลจลติเอสนาเปตยัญจะคุมายกาลชา
ริสวโน
ปทาวิปปัสโสตตังนะมัสสมิหริสวนังปทาวิปปัสสังตย
จาคุตาวิหาเรมุรติเยภมนาเว
ทัคุสัพพะธัมเมเตเมนะโมเตจะมัง
ปาลยัน
เอารุ่นเก่าเหรอ
พุทธานังนะมัตถุโพธิ
ยานะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตโมโลจลติเอสนาเปตยัญจะคุมา
เอกราชา
หริสวันโนปทาวิปปัสโสตตังนะมัสสมิหริสวนังปทาวิปปัสสังตยชาคุตาวิหาเรโม
ลาทิเยภ
มนาเวทคุสัพพะธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตโมโลจาลติเอสนาเปตยัญจะคุไมกาลชาลิสวันโนปทาวิปปัสโสตังตังนะมัสสมิหริสวนังปทาวิปปัสสังตยชา
คุตาวิหาเรมุรติเยภมนา
เวทคุสัพพะธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยาอิมังโส
ปริตังก
ตโมโลวาสมะกัมปยิติโมระปริตังนิพิตังนะโมพุทธายะนะมะปะทะ จะภะกะสะอิสะสินตัสสะ อ๋อ อันนี้สะดุดหน่อย สิทธิกิจจังสิทธิกรรมสิทธิจาริยสิทธิวาจาตถาคโต สิทธิโพนันตนังสิทธิชาชยานิจา สิทธิกัมมังปะสิทธิเม นะโมพุทธ ายะนามิตาโมกรุณาพุทธานีทายินดียะเอ็นดูนะโมพุทธายะ นะจงเมตตาโมจงกรุณาพุทธจงปานีทาจงยินดียะจงเอ็นดูนะโมพุทธายะ นาจงรักโมจงหลงพุทธจงลงทาจงหน่วยเดนะโมพุทธายะ ชี้โนได้จงได้ชี้รวยจงรวยด้วยนะโมพุทธายะอิหิจิตตังปิยังมะมะ มามาเงินจงมาทองจงมานะชาลิตินาติอิชานะโมพุทธายะ อเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวัณโณปทวิปปโสตังตังนามัสสามิหริสวัณณังปทวิปปสังตยจา
พุตวิหาเลมุทิมุรติเยภามนาเวทคุสพะธเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมัทุพุทธานังนะมัทุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังคตวโมโลจรติเอตนะอเปตยัญจักขุมาเอกราชาลิสวันโน
ปทวิปปโส
ตังตังนะมัสสามิหาริสวันนังปทวิปปสังตยาชาพุตาเวหาเลมุรติเยภามนาเวทคุสพะธเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมัทุพุทธานังนะมัทุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังคตวโมโล
วาสมากัมปยิติโมระปริตังนิทิตังนะโมพุทธายะ นะมะพะ
ทะจะภะกัส
จะภะกัสสะอิสาสุภกัสสะนิชาริติอสังอัปสวาหายะอิรชาปตาสาติหิโชโยตินังปิสามลโลปุสพุโสมนกริทัโทภัสสะวิสาเทภะคะพุทธปันตุธรรม วะคาวาทโนมะมะวาวิสนุสานุสตินะโมพุทธายะ สัมปจิตชามิ
นาสังสิโมภมมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปลายันติภมมาจะมหาเทวาพิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม
มิเต
พหุหติพุทธมหาอุโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะ
นีมามะพุทธสะสวาหงสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังสิทธิวาจา
ตถาคโตสิทธิลาโภนิรันตลังสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิกัมมังปสิทธิเม
ปสิทธิเม
ปสิทธิเม
กะเศรษฐี ปฏิกะเศรษฐีเมนทกะเศรษฐีปฏิชสะ เศรษฐีวิสาขามหาเศรษฐีอันเป็นเศรษฐีที่ใจบุญคุณวาสนาดลดานให้เงินทองไหลมานะชาลิตินาติวิชานะโมพุทธายะยะถาตัง ติมะตังกาเสตังยะถาตังวาสปะ มัตถุ พุทธานัง มัตถุโพธิยา นะโม
ติยา
เข้าใจไหม
ครับ
เพราะเริ่มต้นไง ถ้าเริ่มต้นสูปล่อยของหมดแล้ว หลังจากนั้น มันต้องไต่จากน้อยๆ ขึ้นไป เข้าใจไหม เริ่มต้นของแปลงอะไร ปล่อยหมด มันจะได้ สุดท้ายมันจะ เข้าใจหรือเปล่า มา มัน เดี๋ยวยันต์มันก็จะเยอะขึ้น เยอะขึ้นเนี่ยค่ะ เข้าใจไหม
ครับ ยันต์ครูบาอริยชาตินะครับ เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับ ยันต์นกยูงทอง มูรปริตร
พอละ
คลาสสิกได้ไหมครับครูบา
เอาแค่คลาสสิกก่อน เดี๋ยวก็เยอะ